ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงของท่านนะครับ ใครที่สนใจที่จะเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับ อาจารย์ผู้ครับจะมีแผ่นมงคลชะตาชีวิตครับ ซึ่งบรรจุเรื่องของดวงของท่านนะครับ วันเดือนปีเวลาเกิดของท่านนะครับ ให้เทวดาคุ้มครองดวงของท่านนะครับ นอกจากนั้นแล้วแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ ยังมีตำแหน่งดาวที่เป็นตำแหน่งดีในหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเกษตราธิบดี มหาจักรมหาอุดราชาโชค เพื่อเสริมดวงของท่านนะครับ ใครที่สนใจที่จะเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ สามารถที่จะสอบถามได้ที่ Line @horomaster นะครับ เพียงแผ่นละ 199 บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับคนเกิดนักษัตรมะโรงนะครับ ประจำช่วงเดือนกันยายนนะครับ ถือว่าเป็นช่วงนะฮะที่ค่อนข้างที่จะต้องต่อสู้นิดหนึ่งครับ เหตุผลในหลักโหราศาสตร์ครับ คนที่เกิดนะฮะนักษัตรมะโรงนะครับ ถือว่าตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณนะฮะตอนนี้เนี่ยไปนะอยู่ในภพเขาเรียกว่าเรือนคู่ศัตรูแล้วกันนะครับศัตรูเรื่องอะไรล่ะนะฮะศัตรูในเรื่องเกี่ยวกับการขัดแย้งนะฮะหรือมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับอะไรบริวารนะฮะหรือญาติพี่น้องก็ได้ เพราะฉะนั้นแปลว่าใครที่มีญาติพี่น้องนะกำลังจุกจิกกันอยู่ช่วงนี้อันนี้อาจจะมีปัญหาใหญ่ได้นะครับ ถ้าเรามองนะฮะไปในเรื่องเกี่ยวกับอะไรการงานนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะการสั่งการนะฮะกับอะไรลูกน้องนะบริวารช่วงนี้มันมีมุมที่จะมีปัญหาได้เช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นในพื้นฐานดวงในขณะนี้เนี่ยบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะเป็นคนแบบจ้ำจี้จ้ำไชนะเป็นทุนเดิมระดับหนึ่งนะครับ ช่วงนี้นะไปจ้ำจี้จ้ำไชนะฮะบางทีเนี่ยลูกน้องอาจจะมีฝีมือ นะแต่บางสิ่งบางอย่างปุ๊บเนี่ยคุณเร่งงานเขา นะสั่งงานแบบว่าไม่วางไทม์ไลน์ดีๆปุ๊บเนี่ยลูกน้องเขาก็ปวดหัวแล้วเขาก็เฉ่งกับคุณด้วยนะในช่วงปัจจุบันนี้นะบางคนก็อาจจะนะยอมความกันได้นะถือว่าเป็นลูกน้องนะแต่บางคนบอก ฉันไม่อยู่แล้วกับคุณน่ะนะไปปุ๊บคุณมีโอกาสที่จะขาดนะฮะลูกน้องนะที่มีฝีมือดีเกิดขึ้นได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นในพื้นฐานดวงในช่วงจังหวะตอนนี้นะฮะทำอะไรนะฮะจะต้องมีความรอมชอมนะฮะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะก้าวผ่านปัญหาตรงจุดนี้ผ่านคุณไปได้นะครับแต่ถ้าเรามองในเรื่องเกี่ยวข้องกับเนื้องานของคุณครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามทีครับงานในช่วงปัจจุบันนี้นะฮะถือว่าโดดเด่นถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ทำงานแบบฉายเดี่ยวนะไม่มีเจ้านายไม่มีลูกน้องติดต่อเจรจาด้วยตัวเองเป็นมุมที่โอเคนะครับถ้าคุณมีลูกน้องนะฮะ คุณอาจจะต้องนะลอมชอมและเนื้องานของคุณจะออกมาดีนะครับผมนี่คือสิ่งที่อาจารย์แนะนำในช่วงปัจจุบันนี้ครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับนะฮะการเงินการทองล่ะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้เนี่ยถึงที่มาของในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายได้นะฮะมันจะมีเข้ามาจากตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานที่มันดูดีนะครับแต่ว่าพื้นฐานดวงเนี่ยในเรื่องเกี่ยวข้องกับเครดิต มุมในเรื่องเกี่ยวกับการบริหาร การจัดการนะฮะมุมในเรื่องเกี่ยวกับอะไรการ เสียเงินนะฮะมีเหตุของการใช้จ่ายเงินค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะพอสมควรครับในช่วงปัจจุบันนี้ครับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นหนี้สินเก่าๆปัญหาเก่าๆที่รุมเร้าก่อนหน้านี้นะฮะคุณก็ต้องพยายามนะเคลียร์กันไปนะจับจ่ายนะอะไรที่มันตัดทิ้งได้นะไม่ต้องจ่ายก็ผ่อนปลนกันไปเป็นแบบนั้นและบางคนเนี่ยอาจจะมีเหตุของการที่จะเงินเนี่ยมันมีตำแหน่งเป็นอริมีโอกาสโดนหลอกหรือลงทุนหรือทำอะไรที่มันไม่เข้าทางเราและเราไปทำปุ๊บเนี่ยอาจจะซวยได้หรืออาจจะมีคนมาวุ่นวายในเรื่องเกี่ยวกับการเงินของคุณนะฮะเพื่อนฝูงมายืมสตางค์นะตรงจุดนี้ไม่ทำสัญญามีโอกาสที่อะไรไม่ได้คืนเนี่ยนะฮะมีผลเช่นเดียวกันในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าภาพรวมในช่วงนี้ต้องพึงระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวกับการจ่ายเงินนะไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะฮะต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับส่วน เรื่องของนะฮะชีวิตส่วนตัวล่ะเป็นอย่างไรบ้างนะครับในพื้นฐานดวงเนี่ยนะฮะตำแหน่งนะฮะในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักนะฮะถือว่าคู่ครองเนี่ยมันก็มีตำแหน่งเป็นอริเหมือนกันนะอริก็แปลว่าสร้างความมึนงงให้คุณสร้างความเครียดให้คุณนะฮะแฟนคุณค่อนข้างที่จะขี้บ่นแฟนคุณ สรรหาเรื่องอะไรบางอย่างให้คุณนั้นปวดหัวปวดเศียรเวียนเกล้าได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าตอนนี้เนี่ยมีอะไรก็พุทโธไว้ในใจนะฮะปลงไว้ในใจมีแฟน สร้างปัญหาอะไรนะฮะพยายามปล่อยวางพยายามให้อภัยพยายามที่จะไม่บ่นนะไม่สานต่อในเรื่องเกี่ยวข้องกับการบ่นนะฮะเรื่องของความรักมันก็จะโอเคเกิดขึ้นมันจะเป็นช่วงอยู่ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นแหละนะครับนะไม่ได้เป็นอะไรแบบเรื่องใหญ่โตแต่มันเป็นเรื่องแบบน่ารำคาญนะบางเรื่องบางราวก็ถ้าคุณมองข้ามไปได้นะฮะเรื่องของความรักของคุณนั้นก็จะโอเคขึ้นนะครับเอาละฮะแต่นี่คือส่วนหนึ่งครับของคำพยากรณ์ครับใครที่อยากที่จะนัดหมายนะดูดวงไปการส่วนตัวกับผมอาจารย์ผู้นะก็นัดหมายกันได้ที่ Line @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ